Golden Spin ก็จะขอตัดออกอยู่2ใบนะก็ตามนี้เลยนะดูกันเอาเอง100 FC ครับ700 FC ครับ 2,001 FC ครับ 4,200 ครับ 8,400 รอบนี้ทั้งหมด5รอบ 15,500 FC นะ1ลุ้นบวก8ครับ พลัง108ได้อะไรไปดูนะครับผมมามีไฟเปล่าไม่มีครับผม โอ้โห ฝรั่งเศสนะ การ์ดใบนี้ได้เป็นท็อปจากมุม ซ้ายล่างนะครับผมไปดูนะผมว่าได้แล้ว ไปครับผมมีไฟใหญ่ครับโออังกฤษครับผม CB ด้วยสปอตไลท์โทมารี่เหรอโอ้โห เรามีแล้วดิ รู้สึกเสียดายเสียดายแต่โอเคได้อยู่ มา กาก้านี่ถ้า stat บวก6มันจะสุด แต่ถ้ามันแหกครับคือผมขาดทุนนะก็ เนาะ ถ้ามันติดมันจะดีมากๆเลยนะ แต่ถ้ามันไม่ติดก็ เศร้าใจนะครับผม เอาครับผมมา ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามGangEarthV2เนาะก็หมดไปแล้วนะครับการ ที่เปิดแพ็คนะครับผมแล้วก็แพ็ค เปิดมาได้อะไรนะเพื่อมาให้ซัดกาก้านะ จนคำว่าซัดภาษาพจนานุกรมคำว่ากาก้าย่อมาจาก ม้าตีนปลายครับผมชนกัน3รอบ รอบที่2ครับ รอบที่3ครับผม จงติดติดติดนะ ติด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  ติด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  โอ้ ที่เอาเรื่องมาแม่งไง ของดีของแท้ ต้องกาก้าบวก6เช็คไม่ฮอน โอ้บวก6ไว้บวก6กาก้าบวก6
ติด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 